ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับคลิปนี้เป็นแนวทางไต้หวันประจำวันที่ วันศุกร์ที่ห้านะครับกุมภาเมื่อวานนี้ไต้หวันมาตัวแปรที่สองนะครับต้องขออภัยถ้าใครฟังจะได้ยินว่าสอง สองศูนย์ศูนย์สองด้านมาศูนย์สองพิกัดศูนย์สองอีกต้องขออภัยจริงครับไต้หวันวันนี้ เมื่อเช้ามันเปิดเรียงนะครับ ห้าเจ็ดหก บวกห้าสี่นะครับห้าเจ็ดหกบวกห้าสี่แนวโน้มที่จะเปิดเรียงและเป็นเบิ้ลเป็นเบิ้ลก็เป็นไปได้นะเบิ้ล เบิ้ลเลยไม่กับพี่น้องต่อนะครับวันนี้ไต้หวันเด่นศูนย์ครับ ขารูดขาวิ่งจัดศูนย์นะครับ เจาะครับ หนึ่งศูนย์ สามศูนย์ หกศูนย์ เก้าศูนย์ครับแล้วก็ เก้าแปด เจ็ดแปดครับ หลักร้อย หลักร้อยใส่แปดครับหลักร้อยใส่แปด อ่าลองพิจารณาดูนะครับลองพิจารณาดูไต้หวันนี่ ถามว่าเดินไหมผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ส่วนมาก แต่ มา สี่รอบเข้าไปสองรอบหลุดสองรอบมันก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลุ้นรอบที่สามครับรอบที่สามอาจจะมา <laughs> วันนี้อาจจะวันนี้น่าจะมามาน่าจะมาเพราะเมื่อวานมันหลุดนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับลองพิจารณาดูได้ ถ้าใครไม่สนใจก็เล่นเบิ้ลตองนะผมว่านะเพราะมันเรียงอ่ะห้าเจ็ดหกห้าสี่ เป็นไปได้ครับเป็นไปได้เป็นไปได้ โอเคครับลองพิจารณาดูนะครับไต้หวันออกประมาณเที่ยงสามสิบสี่นาทีนะครับก็ขอให้สมหวังดังใจหมายปรองนะครับใครเล่นไต้หวันนะครับก็พิจารณาดูเนาะทุกอย่างเป็นแนวทางนะครับ ขอให้รวยๆทุกท่านครับจากช่องอาร์นิเคอีครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆนะครับรบกวนกดติดตามกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับรบกวนอย่ากดข้ามโฆษณานะครับให้ ถ้าในกรณีคลิปนั้นมีโฆษณาครับเพราะว่ารายได้หลักผมมาจากการดูโฆษณานะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับขอให้รวยๆทุกท่านครับ